จงล้อมรั้วครอบครัวด้วยความรัก ให้ประจักษ์พลังรักที่ยิ่งใหญ่ ใช้พระธรรมนำครอบครัวให้ก้าวไกล ค้ำชูใจทุกชีวิตมั่นคงเอ่ย
คริสตจักรใจสมานร่วมกับวิทยุชุมชน New Life Radio เสนอรายการพลังใจครอบครัว
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่เคารพค่ะดิฉันเสาวลักษณ์อิทธิเวช
และผมบุญชัยอิทธิเวชเรากลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการพลังใจครอบครัวทางสถานี New Life Radio FM 96.75 MHz นะครับ ทางรายการของเราปรารถนาอยากจะเสริมสร้างและช่วยเหลือสังคมนะครับโดยเฉพาะในด้านครอบครัวให้เป็นครอบครัวที่มีกำลังใจเข้มแข็งและมีความสุข วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องวิธีจัดการกับความขมขื่นในครอบครัวตอนที่2นะครับ ก่อนอื่นขอให้เราฟังเพลงสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันในเรื่องนี้นะครับ
ชีวิตวนเวียนหมุนเปลี่ยนแปรผันเสมอ วันนี้มีสุขพรุ่งนี้มีทุกข์มากมาย ไม่มีแน่นอนใจอ่อนระอา เมื่อไรไปพ้นสังเวียนและกรรม ใครเล่าจะคอยคิดเฝ้าห่วงใย ตัวฉัน ยิ่งคิดยิ่งหวั่นจะพบรักแท้ หรือไม่ เฝ้ารอคอยคอยอย่างเลื่อนลอยแล้วเราได้มาพบรักยิ่งใหญ่ สิ้นกระแสกรรม สิ้นกระแสกรรม รอพบผ่านพระองค์ทรงธรรม รับชีวิตใหม่ มีความหวังใจ เมื่อทรงโปรดดวงวิญญาณฉัน แล้วเราก็มีพระผู้ทรงรักห่วงใย ความรักยิ่งใหญ่ไม่พบผู้ใดยิ่งกว่าโปรดทรงรักษา ใจที่ชอกช้ำทรงไม่จดจำความเลวความบาป พระองค์ทรงคอยท่านอย่างจริงใจ เสมอ รอพบท่านอยู่ด้วยพระทัยที่เมตตา อย่ามัวรอช้า เชิญกลับมาหา พระองค์ทรงรอเช็ดน้ำตา สิ้นกระแสกรรม สิ้นกระแสกรรม เพราะพบผ่านพระองค์ทรงธรรม รับชีวิตใหม่ มี ความหวังใจ เมื่อทรงโปรดดวงวิญญาณฉัน แล้วเราก็มีพระผู้ทรงรักห่วงใย ความรักยิ่งใหญ่ไม่พบผู้ใด ยิ่งกว่าโปรดทรงรักษา ใจที่ชอกช้ำทรงไม่จดจำความเลวความบาป พระองค์ทรงคอยท่านอย่างจริงใจ เสมอ รอพบท่านอยู่ด้วยพระทัยที่เมตตา อย่ามัวรอช้า เชิญกลับมาหา พระองค์ทรงรอเช็ดน้ำตา อย่ามัวรอช้า เชิญกลับมา พระองค์ทรงรอเช็ดน้ำตา สิ้นกระแสกรรม
คุณผู้ฟังคะ วันนี้เราจะมาพิจารณาดูถึงวิธีจัดการกับความขมขื่นในครอบครัวนะคะ ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ตอนหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า จิตใจรู้ความขมขื่นของใจเอง และไม่มีใครอื่นมาเข้าส่วนความชื่นบานของมัน วิธีจัดการกับความขมขื่นในใจหรือในครอบครัวที่ดีที่สุดก็คือว่า ป้องกันไม่ให้เกิดความขมขื่นขึ้นนั่นเองแต่ถ้าหากมีความขมขื่นเกิดขึ้นในใจแล้ว เราก็ควรรีบแก้ไขหรือจัดการให้ความขมขื่นหลุดออกไปจากชีวิตทันทีนะคะ แล้วเราจะจัดการกับความขมขื่นในหัวใจได้อย่างไร คุณผู้ฟังคะ หากคุณเก็บความโกรธเอาไว้ มันจะกลายเป็นความขมขื่น ความขมขื่นเป็นสิ่งที่ทำลายความรักและความสุขในชีวิตคู่นะคะ จากการวิจัยเขาพบว่าเมื่อคู่สมรสยกโทษให้กันอย่างแท้จริงชีวิตคู่จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ ฉะนั้นให้ใช้เวลาเพื่อจัดการกับความขมขื่นที่มีในชีวิตหรือในหัวใจ โดยวิธีต่อไปนี้นะคะ ก่อนอื่นให้นั่งลงสงบใจ เขียนรายการของความขมขื่นออกมา คุณมีความขมขื่นต่อเขาในเรื่องไหนบ้าง เพราะอะไรคุณถึงเกิดความรู้สึกดังกล่าว โดยอาจจะค่อยๆเขียนออกมา มันจะทำให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะ ให้เขียนอย่างละเอียดด้วยว่าเกิดอะไรขึ้น คุณรู้สึกอย่างไรในตอนนั้น และในขณะนี้ความรู้สึกนั้นเป็นอย่างไร เช่น คุณจะเขียนว่า ฉันรู้สึกเสียใจที่คุณตำหนิฉันต่อหน้าเพื่อนของคุณ หรือว่าผมรู้สึกแย่ที่คุณเอาแต่ดูแลลูกและไม่สนใจผม ในขณะที่คุณเขียนออกมานะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกโกรธ เสียใจ หรือร้องไห้ ก็ให้ยอมรับความรู้สึกเหล่านั้นนะคะ อย่าเก็บกดมันไว้ แล้วลองวิเคราะห์ดูนะคะว่า ความรู้สึกนี้เกี่ยวข้องกับใครบางคนในอดีตหรือเปล่า เช่นการที่คุณเสียใจเพราะสามีไม่ยอมรับคุณนั้น เกี่ยวข้องกับประสบการณ์ในวัยเด็กที่พ่อแม่ไม่ยอมรับคุณหรือเปล่า ต่อไปนะคะ อ่านสิ่งที่คุณเขียนไว้ ให้อ่านทุกอย่างที่คุณเขียนไว้ดังกล่าว ไม่ต้องคำนึงว่ามันจะถูกหรือผิด ลองจินตนาการดูว่าฝ่ายนั้นกำลังนั่งฟังคุณอยู่ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้มองหาสิ่งที่ดี เมื่อคุณขมขื่น คุณอาจจะมองไม่เห็นสิ่งที่ดีของอีกฝ่ายหนึ่งเลยนะคะ แต่ความเป็นจริง คุณแต่งงานกับบุคคลนี้ เพราะเขามีบางสิ่งบางอย่างที่ดี ครั้งหนึ่งคุณเคยมองเห็นความดีนั้น ก็ให้มองดูเขาอย่างชัดเจนอีกสักทีหนึ่ง มองให้เห็นถึงความดีดังกล่าวอีกครั้ง และรู้สึกถึงความรักที่คุณเคยมีต่อเขา ขั้นตอนต่อไป ให้ยกโทษ คุณยกโทษเพื่อตัวคุณเองจะมีจิตใจที่สะอาดและสงบสุข คุณอาจจะเขียนข้อความยกโทษในกระดาษ แล้วอ่านออกมาดังๆ เช่น เขียนว่าฉันยกโทษที่เธอทำร้ายจิตใจฉันเสมอ ในครั้งแรกคุณอาจจะยกโทษได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ความโกรธและขมขื่นยังคงค้างอยู่อีกเยอะ แต่จงให้เวลากับตนเองนะคะ เรื่องบางเรื่องก็เป็นสิ่งที่รุนแรง และต้องใช้เวลานาน คุณอาจจะต้องเขียนและอ่านอีกหลายครั้ง จึงจะยกโทษได้หมด ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการทำลายจดหมาย เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ และเป็นการทำลายความขมขื่นที่เคยมีในอดีต ให้ทำลายจดหมายนั้นเสีย ตั้งแต่นี้ไปคุณจะไม่จดจำความผิดของเขาอีกแล้ว ใจของคุณจะเบา สะอาดและปราศจากมลพิษ ขั้นตอนต่างๆ ดังที่กล่าวมาแล้วนะคะ คุณอาจจะต้องทำมากกว่า1ครั้ง บางครั้งความขมขื่นนั้นมันฝังลึกและต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งถึงจะกำจัดมันได้ ให้เวลากับตนเองนะคะ และทำตามที่กล่าวไว้ จนคุณสามารถที่จะยกโทษได้อย่างสมบูรณ์ ในสุภาษิตอาหรับตอนหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า จงเขียนความผิดที่เขาทำไว้บนทรายและจารึกความดีของเขาไว้บนศิลาในพระคัมภีร์ก็ได้สอนเราไว้ด้วยว่าความรักนั้นก็อดทนนานไม่ช่างจดจำความผิดแต่เชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอพักสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันอีกค่ะ
ดังทะเลเจอมรสุมแปรปรวน ทุกคนมีชีวิตเป็นเช่นนั้น ยามทุกข์เจียนตายดังคลื่นและลมซัดพา ขาดคนคุ้มครองป้องกันพักพิง แต่อย่าลืมพระองค์เฝ้ามองเราอยู่ พร้อมจะเชียร์ชูใจที่อ่อนแรงระอา จงหันคืนสู่พระพักตร์ที่แสนเมตตา มอบชีวาให้พระเจ้านำพา พักพิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็นศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์เป็นพลังโปรดเป็นโล่เป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ ฉันจะไม่ ต่อสู้เพียงลำพัง เหตุพระองค์ผู้กอบเกียรติชัยในความตายความบาปโปรดเดินเคียงข้างฉัน พักพิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็นศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์เป็นพลังโปรดเป็นโล่เป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ ฉันจะไม่ ต่อสู้ เพียงลำพัง เหตุพระองค์ผู้กอบเกียรติชัยในความตายความ โปรดเดินเคียงข้างฉัน
คุณผู้ฟังครับเรากำลังสนทนากันเกี่ยวกับเรื่องวิธีจัดการกับความขมขื่นในครอบครัวนะครับ คุณผู้ฟังครับ หากเราไม่ทำลายความขมขื่นออกจากชีวิตความขมขื่นนั้นก็จะทำลายชีวิตของเรา ดังนั้นให้เราจัดการกับความขมขื่นให้มันหลุดออกไปจากชีวิตให้มันสิ้นซากไปจากครอบครัวของเราดีไหมครับ สิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือว่าจงเยียวยาความสัมพันธ์ในครอบครัวให้ดีนะครับ คู่สมรสหลายคู่มีปัญหาเรื่องความขมขื่นต่อกันมากจนไม่อาจที่จะพูดคุยกันหรือว่าใกล้ชิดกันได้เลยนะครับแต่ถ้าหากคุณลองทำตามวิธีนี้ความสัมพันธ์คุณอาจจะดีขึ้นบ้างก็ได้นะครับซึ่งอยากจะแนะนำขั้นตอนต่อไปนี้ก็คือประการแรก ทำความสะอาดในจิตใจ คือหมายความว่าหาเวลาเงียบๆที่จะอยู่ด้วยกันโดยไม่มีใครรบกวนนั่งลงอย่างสงบแล้วหันหน้าเข้าหากันมองตากัน เล่าถึงความรู้สึกขมขื่นความผิดหวังในอดีตหรือสิ่งที่ทำให้เกิดความเศร้าเสียใจ โดยผลัดกันเล่าทีละคน ขณะที่ฝ่ายหนึ่งเล่าอยู่ก็ให้ตั้งใจฟังโดยไม่ต้องพูดอะไรไม่ต้องปกป้องตัวเองโดยพยายามอธิบายอะไรทั้งสิ้นอย่าลืมว่านะครับความรู้สึกเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองไม่มีผิดไม่มีถูกแต่ความรู้สึกเปลี่ยนแปลงได้เมื่อมีการพูดออกมาอย่างอิสระ ความโกรธและความรู้สึกถูกทำร้ายก็จะหายไป แต่ถ้าไม่มีโอกาสพูดมันก็คงอยู่และฟักตัวเป็นความขมขื่น และประการที่2หรือขั้นตอนต่อไปก็คือให้ขอโทษนะครับ เพราะว่าการขอโทษนั้นจะทำให้บรรยากาศของครอบครัวนั้นดีขึ้นและทำให้คู่ชีวิตของคุณสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ดี คนเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำอะไรถูกเสมอ การยอมรับว่าตนเองทำผิดและกล่าวคำขอโทษนั้นเป็นความกล้าหาญของชีวิตอย่างยิ่งและเมื่อคุณกล่าวคำว่าขอโทษมันก็จะเป็นการง่ายที่อีกฝ่ายหนึ่งจะยกโทษตอบให้แก่คุณจริงไหมครับ ทั้งหมดนี้ก็จะช่วยให้คุณทั้งสองสามารถที่จะบอกลาอดีตได้เลยและก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันอย่างมีความสุขนั่นเองนะครับ ประการที่3ก็คือบอกถึงความต้องการให้แก่กันและกันนะครับ คุณผู้ฟังครับคุณทั้งสองควรจะเปิดเผยถึงความคาดหวังและความต้องการที่มีแก่กันและกันนะครับ จงบอกกันว่า คุณต้องการให้ความสัมพันธ์ที่มีต่อกันเป็นอย่างไรบ้าง บอกอย่างจริงจังว่าอะไรจะช่วยทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น ในความคิดของคุณนั้นมีอะไรที่จะทำให้คุณทั้งสองใช้ชีวิตด้วยกันอย่างราบรื่นขึ้น และประการสุดท้ายหรือขั้นตอนสุดท้ายก็คือนะครับจงพยายาม คุณทั้งสองควรจะพยายามทำสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นนะครับ จงบอกอีกฝ่ายหนึ่งว่า คุณจะพยายามทำอะไรเพื่อให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น การบอกนี้จะเป็นการทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้ว่าคุณมีความจริงใจและจริงจังในการที่จะแก้ปัญหาร่วมกันนะครับ ทั้งหมดใน4ขั้นตอนนี้ที่ได้เสนอแนะไปนะครับ คุณควรจะทำในที่เงียบและไม่มีใครมารบกวนคุณทั้งสองสำหรับปัญหาที่ซับซ้อนนะครับ คุณอาจจะต้องใช้เวลา 2-3 วัน จึงจะทำให้ทุกขั้นตอนนั้นได้ครบถ้วน คงจะเป็นการดีหากคุณพยายามใช้เทคนิครักษาความสัมพันธ์นี้ตั้งแต่เริ่มต้นแต่งงาน คุณควรจะบอกเขาหรือเธอว่าคุณเคยได้ยินเกี่ยวกับเทคนิคนี้ หากเราลองทำดูมันก็จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของเราดีขึ้นนะครับ คุณผู้ฟังครับ จงลองดูกับปัญหาที่มันไม่รุนแรงก่อน เพื่อว่าพอมีปัญหาที่รุนแรงขึ้น คุณจะได้ใช้เทคนิคนี้นะครับ โดยไม่ลำบากใจ ผมเชื่อแน่ว่าหากคุณทั้งสองได้ทำเช่นนี้อย่างสม่ำเสมอ ปัญหาก็จะได้รับการแก้ไขไปได้ดี จนไม่กลายเป็นเรื่องขมขื่นใจอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ได้สอนไว้ว่า ฝ่ายภรรยาจงยอมฟังหรือเชื่อฟังสามีของตน ซึ่งเป็นการสมควรในองค์พระผู้เป็นเจ้า และฝ่ายสามีจงรักภรรยาของตนเหมือนรักตัวเอง และอย่ามีใจขมขื่นต่อนาง หรือทำให้นางขมขื่นนะครับ และอีกตอนหนึ่งในพระคริสตธรรมคัมภีร์ได้กล่าวว่า จงอุตส่าห์อยู่อย่างสงบกันในครอบครัว จงระวังให้ดี อย่าให้มีรากความขมขื่นเกิดขึ้นในใจหรือในชีวิต ซึ่งจะทำให้เกิดความยุ่งยาก และเป็นเหตุให้คนในครอบครัวสูญเสียไปนะครับ ตอนนี้ขอพักฟังเพลงเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับ
หากคนเรานั้นไม่มีรักให้กัน ก็ไม่อาจรู้ความสัมพันธ์ของหัวใจ ให้กับใครต่อใคร บนโลกอันกว้างใหญ่ หากหัวใจ นั้นไร้ความรักกัน โปรดไตร่ตรองลองคิดดูถึงความจริง เมื่อความรักเกิดขึ้นมาในหัวใจ อยากให้ใครสักคน รับรู้ซึ่งภายใน ก็แสดงรักนั้นมาด้วยการกระทำ ความรักนั้นอดท ทนเป็นรักยังยืนนานไม่มีวันรักนั้นจะสูญสิ้น รักไม่อิจฉาไม่อวดตัวรักไม่มียิ่งพยอ แล้วรักไม่เห็นแก่ตนฝ่ายเดียว หากคนเรานั้นไม่มีรักให้กัน ก็ไม่อาจรู้ความสัมพันธ์ของหัวใจ อยากให้ใครสักคนรับรู้ซึ่งภายใน ก็แสดงรักนั้นมาด้วยการกระทำ ความรักนั้น อดทนเป็นรักยังยืนนานไม่มีวัน รักนั้นจะสูญสิ้น รักไม่อิจฉาไม่อวดตัวรักไม่มียิ่งพยอ แล้วรักไม่เห็นแก่ตนฝ่ายเดียว หากมีใครที่จะมอบรักทั้งหมด แม้ชีวิตจะต้องตายก็ทรงยอม เพื่อให้ใครต่อใครเข้าใจรักพระองค์ที่ทรงยอมพลีพระชนเพื่อไทย ความรักนั้น อดทนเป็นรักยังยืนนานไม่มีวัน รักนั้นจะสูญสิ้น รักไม่อิจฉาไม่อวดตัวรักไม่มียิ่งพยอ แล้วรักไม่เห็นแก่ตนฝ่ายเดียว ลองเปิดใจ รับรู้ความรักของพระองค์ที่ทรงยอมพลีพระชนเพื่อใคร ช่วยให้เรานั้น รอดพ้นความบาปที่ทำไว้ ผู้นั้นหรือคือใคร พระเยซู
หากคนเรานั้นไม่มีรักให้กัน ก็ไม่อาจรู้ความสัมพันธ์ของหัวใจ อยากให้ใครสักคนรับรู้ซึ่งภายใน ก็แสดงรักนั้นมาด้วยการกระทำ
คุณผู้ฟังคะ ในชีวิตคู่ของคนเราสามารถที่จะเพาะเลี้ยงความโกรธให้งอกงาม พรวนดินรดน้ำมันทุกๆวันจนมันเติบใหญ่ อย่างรากแห่งความขมขื่นและกัดกร่อนสัมพันธภาพของคุณได้ หรือในทางตรงกันข้าม ก็ให้ตัดมันทิ้งเสีย และปลูกต้นไม้แห่งความรัก การยกโทษ และการคืนดีกันขึ้นมาแทนนะคะ ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ก็ได้สอนเราว่าจงให้ใจขมขื่น ใจขัดเคือง และใจโกรธ ทุกอย่างอยู่ห่างไกลจากชีวิตท่านเถิด และท่านจงเมตตาต่อกัน มีใจเอ็นดูต่อกัน และให้อภัยกัน เหมือนดังที่พระเจ้าได้ทรงโปรด อภัยโทษให้แก่ท่าน ในพระเยซูคริสต์เจ้านั้น ถ้าคุณผู้ฟังได้รู้จักและเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เจ้านะคะ พระองค์ก็จะทรงยกโทษและประทานความรักแก่ท่าน เมื่อนั้นคุณผู้ฟังก็ง่ายที่จะยกโทษให้กับคนในครอบครัว และตัดรากถอนโคนความขมขื่นให้หลุดออกไปจากชีวิตหมดสิ้นได้นะคะ
คุณผู้ฟังครับ เรามาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับ หวังว่า สิ่งที่เราได้สนทนากันในวันนี้จะเป็นข้อคิดที่ดีที่จะให้คุณผู้ฟังนำไปประยุกต์ใช้กับครอบครัวคุณผู้ฟังเองนะครับ รายการพลังใจครอบครัวจะกลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกทาง New Life Radio FM 96.75 MHz หากคุณผู้ฟังมีข้อเสนอแนะใดๆ หรือต้องการปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาเรื่องครอบครัวก็สามารถติดต่อมายังรายการของเราได้นะครับ โดยเขียนจดหมายถึงรายการพลังใจครอบครัวเลขที่ 307 รามคำแหง 68 แขวงหัวหมาก เขตบางกะปิ กรุงเทพ 10240 หรือจะโทรศัพท์ก็ได้นะครับ หมายเลข 02 735 2130 อีกครั้งนะครับ หมายเลข 02 735 2130 ต่อ 117 วันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอำนวยพระพรให้แก่คุณผู้ฟังทุกท่าน ให้มีครอบครัวที่มั่นคง มีความสุข มีความรักความอบอุ่น และอยู่ด้วยกันอย่างมีความเข้าอกเข้าใจ และมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตครอบครัวต่อไปนะครับ ให้ประสบความสำเร็จ เราทั้งสองต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ